สวัสดีครับพาชมต้นกระบากยักษ์ครับ อายุไม่ต่ำกว่า สองร้อย ปีนะครับ กระบากยักษ์ นี่ขนาดเท่ากับถัง สองร้อย ลิตรนะฮะเอ้ย แปดร้อย ลิตร ต้นใหญ่มาก ต้นกระบากนะครับ ใหญ่มากครับต้นดู นะครับ ถัง แปดร้อย ลิตรนะครับ ต้นเท่ากับถัง แปดร้อย ลิตรนะครับ ใหญ่กว่าอยู่ครับ ต้นต้นไม้นี่ใหญ่กว่าถัง แปดร้อย ลิตรครับ กระบากกระบากยักษ์กระบากยักษ์ ใหญ่ครับใหญ่ ประมาณ สี่คนโอบครับ ต้นไม้ประมาณสี่คนโอบ ต้นไม้ที่หายากมากครับ <laughs> ต้นไม้ยักษ์ ครับ